พลังงานของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอให้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาประจำตัวของคุณ โปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยค่ะ พลังงานของคุณตอนนี้ดีมากๆเลยนะคะ เป็นพลังงานของคนที่มีความสุขอยู่กับตัวเองค่ะ มีความสุข มีความพึงพอใจกับสถานะที่ตัวเองเป็นอยู่ มีความสุขกับครอบครัวของตัวเอง ถึงแม้ว่าชีวิตของคุณอาจจะไม่ได้เลิศเลอ perfect เหมือนใคร แต่ตัวคุณก็รู้สึกว่าคุณสามารถที่จะมีความมั่นคง มีความมั่งคั่ง กับชีวิตที่คุณกำลังเลือกเดินอยู่ณตอนนี้ใช่ไหมคะ คุณอาจจะเคยพบเจอกับสถานการณ์ต่างๆมามากมาย คุณอาจจะเคยผ่านมรสุมชีวิตมามากมาย แต่ณตอนนี้ชีวิตของคุณได้พบเจอกับการเปลี่ยนแปลง ได้พบเจอกับชีวิตที่มันพลิกผัน เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ได้พบโอกาสดีๆ ที่ทำให้ตัวคุณนะคะ สามารถที่จะสร้างรายได้ สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของคุณค่ะ ถึงแม้ว่าบางครั้ง คุณอาจจะมีความรู้สึกกังวลใจกับชีวิตของคุณ คุณอาจจะเคยสงสัยกับเส้นทางชีวิตของคุณ แต่สุดท้ายแล้วตัวคุณก็สามารถที่จะกลับมาเข้าใจเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้น คุณกลับมาเรียนรู้หัวใจของคุณ และพยายามที่จะปรับจูน ปรับสมดุลชีวิตของคุณ ให้มันดีให้ได้มากที่สุดค่ะ ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ Higher Self ของคุณ ท่านมองเห็นคุณอยู่เสมอค่ะ ท่านได้ยินความคิดของคุณอยู่เสมอ และท่านก็มั่นใจว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็ง และคุณก็สามารถที่จะผ่านสถานการณ์ต่างๆ ไปได้สำเร็จนะคะ คุณกำลังจะได้พบเจอกับข่าวดีบางสิ่งบางอย่างค่ะ หรือคุณกำลังจะได้พบเจอกับกัลยาณมิตรที่ดีที่สุดนะคะ ที่เขาจะเข้ามาส่งเสริมสนับสนุนคุณ ชี้แนะแนวทางที่ดีที่สุดให้กับคุณ ให้ตัวคุณได้มองเห็นโอกาส มองเห็นลู่ทาง ในการสร้างรายได้ ในการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของคุณ และสามารถที่จะประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่ง ที่คุณกำลังลงมือทำอยู่ณตอนนี้นะคะ แม่หมอขอข้อความที่พี่ไพ่อยากสื่อสารกับคุณอีกหนึ่งใบค่ะ Plan your adventure เส้นทางชีวิตที่คุณกำลังจะได้พบเจอ จะเป็นเส้นทางชีวิตที่จะทำให้ตัวคุณได้พบเจอกับความสุขค่ะ ได้พบเจอกับหัวใจที่เป็นอิสระ ได้พบเจอกับโลกใบใหม่ที่สดใสกว่าเดิมนะคะ พี่ไพ่อยากให้ตัวคุณวางแผนการผจญภัยในครั้งนี้ให้ดีที่สุดนะคะ ขอให้คุณมีความสุข ขอให้คุณได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้คุณโชคดีมากๆนะคะ